จากกรณีที่ครูอุ้มค่ะออกมาเผยแพร่คลิปน้องเตยวัยสี่ขวบที่อาศัยอยู่กับย่าที่ตาบอดนะคะทั้งสองข้างวัยหกสิบแปดปีค่ะผ่านทาง TikTok นะคะช่วงเวลาข้ามคืนเนี่ยจะบอกว่ามีผู้เข้าไปรับชมมากกว่าสิบล้านวิวเลยทีเดียวนำมาซึ่งธารน้ำใจค่ะที่หลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือน้องเตยแล้วก็คุณย่าค่ะนอกเหนือจากเงินทองต่างๆแล้วนะคะก็มีผู้ประสงค์เนี่ยอยากจะส่งน้องเตยให้เรียนจบปริญญาตรีด้วยซึ่งครูอุ้มเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนี้มีคนติดต่อมาจริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของความชัดเจนต่างๆเนี่ยยังไม่ชัดเจนค่ะทำให้วันนี้นะคะวันที่สิบสามมิถุนายนค่ะพี่สรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้มีการอ่านข่าวนี้ผ่านทางเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการประกาศกลางรายการเลยนะคะว่าขอโอกาสส่งเสียน้องเตยให้เรียนจบจะเรียนจบปริญญาเอกก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยอยากจะเรียนค่ะจากกรณีที่นางสาวพัชรินทร์เอสตีหรือว่าครูอุ้มอายุสามสิบสี่ปีค่ะเป็นครูโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันตำบลตาเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์โพสต์คลิปลง TikTok นะคะขณะที่ไปบ้านนักเรียนนั่นก็คือบ้านของน้องเตยอายุสี่ขวบค่ะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองพบว่าน้องเนี่ยกำลังนั่งล้างจานอยู่แล้วก็มีการบรรยายชีวิตของน้องที่ต้องดูแลย่าของตนเองในวัยหกสิบแปดปีที่ตาบอดทั้งสองข้างตามลำพังค่ะต่อมานะคะครูอุ้มก็ได้มีการเปิดในเรื่องของการรับบริจาคต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือสองย่าหลานสองคนนี้นะคะแล้วก็มีคนเนี่ยส่งต่อความช่วยเหลือทั้งเงินบริจาคเอ่ยข้าวของแล้วก็มีหลากหลายหน่วยงานค่ะเข้าไปเยี่ยมนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยไปมอบให้เป็นจำนวนมากในขณะที่สาธารณสุขอำเภอค่ะก็ได้พาย่าของน้องเตยไปตรวจดวงตาที่โรงพยาบาลห้วยราชซึ่งก็ระบุว่าถ้าเกิดว่าอีกตาอีกข้างหนึ่งถ้าเกิดว่ายังพอมีความหวังที่จะรักษาให้หายได้เนี่ยก็จะส่งไปรักษาต่อทันทีเลยค่ะทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบบัญชีธนาคารของนางสาวหรือว่าย่าของน้องเตยเนี่ยพบว่ามีเงินเข้าบัญชีแล้วประมาณหนึ่งล้านบาทย่าน้องเตยถึงกับตกใจแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ไปว่าพอแล้วเห็นใจคนบริจาคค่ะทางด้าน Facebook ห้องเรียนอนุบาลยุคใหม่ครูอุ้มของครูอุ้มนะคะก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของน้องเตยต่างๆแล้วก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวพร้อมกับมีการประกาศยุติการรับบริจาคแล้วในขณะที่กรณีที่มีคนเสนอว่าจะส่งเสียน้องเตยเนี่ยให้เรียนจบปริญญาตรีครูอุ้มก็บอกว่ามีจริงๆค่ะมีคนติดต่อมาแต่ว่าตอนนี้เงียบหายไปยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างแน่ชัดซึ่งทางพี่สรยุทธสุทัศนจินดาก็อ่านข่าวน้องเตยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะในวันนี้ค่ะก็บอกกลางรายการไปเลยค่ะว่าขออนุญาตครูอุ้มถ้ายังไม่มีคนยืนยันผมขอใช้สิทธินั้นที่จะดูแลในเรื่องของการศึกษาของน้องเตยให้จบปริญญาเอกเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องเรียนไหวก็อยากจะให้โอกาสทางด้านของการศึกษาจริงๆก็ขอโอกาสถ้าเกิดว่าน้องอยากจะเรียนเนี่ยก็สามารถเรียนไปได้เลยจนจบปริญญาเอกค่ะ